ไขข้อข้องใจเสื้อน้องเมย์หลังเจอดราม่าโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ หลังจากที่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์สามารถเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย ในการแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ประเภทหญิงเดี่ยว โดยจะไปพบกับมือหนึ่งของโลกชาวไต้หวัน แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การแข่งขันกลับอยู่ที่เสื้อของน้องเมย์เพราะมีการเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนกุดไม่มียี่ห้อติดเอาไว้ทำให้หลายคนสงสัยกันหนักมากว่าชุดแข่งนั้นไม่เหมาะกับสรีระของนักกีฬาอาจจะทำให้การแข่งขันนั้นลำบากมากยิ่งขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รับการติดต่อมาจากคุณหญิงปัทมาศรีสวัสดิ์ตระกูล นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ได้ออกมาบอกว่าขอปรับแก้ให้น้องเมย์สวมเสื้อแขนกุดที่ไม่มีโลโก้ของแบรนด์สปอร์ตสปอนเซอร์หลัก และก็จะไม่มีโลโก้ของยี่ห้ออื่นเช่นกันทั้งนี้ทางแกรนด์สปอร์ตอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้ และแจ้งกับทางสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้ว จึงกลายเป็นที่มาของชุดดังกล่าว หลังจากนี้แกรนด์สปอร์ตเตรียมทำชุดใหม่ส่งมาให้ แต่ไม่มีใครเดินทางมาที่ญี่ปุ่นแล้ว และติดเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศทำให้เสื้อนั้นมาไม่ถึง แต่ถึงอย่างไรเสื้อที่น้องเมย์ใส่นั้นก็เป็นยี่ห้อโยเนกแต่แค่นำธงชาติปิดทับตาโลโก้ลงไป ทั้งนี้ได้มีชาวเน็ตต่างมากก็ชื่นชมในเจ้าของแบรนด์ทั้งสองแบรนด์ที่ได้ยินยอมเสียผลประโยชน์ ยินยอมให้เอาธงชาติทับแบรนด์โลโก้ของบริษัท ทั้งที่เป็นโอกาสโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าของตนเอง